รายงานผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา โดยเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณริมน้ำปิง เวลา สิบสี่ นาฬิกา ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัดตาก พระพุทธรูปแสงทอง และเวลา สิบเก้า นาฬิกา ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และพิธีวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก รับรายงานตัวนักศึกษาใหม่ และรายงานตัวเข้าหอพักประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ ห้าถึงหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ คณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร และคณะวิศวกรรมศาสตร์ ทั้งระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และระดับปริญญาตรี เข้ารายงานตัว โดยมีผู้บริหารบุคลากรและนักศึกษารุ่นพี่ ให้การต้อนรับและคอยอำนวยความสะดวกในการรายงานตัว และการเข้าหอพักนักศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมการเปิดภาคการศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการรูปแบบให้นักเรียนเป็นศูนย์กลาง STEM Education ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม และวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้แก่นักเรียนระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษา และอาชีวศึกษา เพื่อส่งเสริมทักษะ สเต็ม ศึกษา และเพื่อสร้างเครือข่ายระหว่างมหาวิทยาลัยและสถานศึกษา โดยให้ผู้เข้าอบรมได้วิเคราะห์แก้ปัญหาและประดิษฐ์ผลงานตามโจทย์ที่กำหนดให้ เช่น การสร้างสะพานเพื่อให้เรือผ่านไปได้ การสร้างชั้นวางของรับน้ำหนักเป็นต้น วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก จัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษาสหกิจศึกษา ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธนงศักดิ์ยาทะเล ผู้อำนวยการสำนักงานบริหาร เป็นประธานเปิดโครงการ กิจกรรมมีการบรรยายหัวข้อการเตรียมความพร้อมสู่สหกิจศึกษา การปฏิบัติตนระหว่างการฝึกปฏิบัติงานสหกิจศึกษา ความปลอดภัยในการทำงาน แนะนำระบบบันทึกรายงานการปฏิบัติงาน การจัดทำรายงานรูปแบบสหกิจศึกษา กฎระเบียบข้อบังคับต่างๆ ระหว่างปฏิบัติงานสหกิจศึกษา พร้อมทั้งมอบหนังสือส่งตัวนักศึกษาเพื่อรายงานตัวต่อสถานประกอบการ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร จัดกิจกรรมค่ายเปิดโลกวิทย์คิดนอกกรอบ สู่โลกกว้าง ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนตากพิทยาคม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ผ่านการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง พัฒนาทักษะการวิเคราะห์ การแก้ปัญหา การทำงานเป็นทีมอย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างแรงบันดาลใจต่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก จัดกิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม ให้แก่นักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนงศักดิ์ยาทะเล ผู้อำนวยการสำนักงานบริหาร พร้อมด้วยผู้บริหารและคณาจารย์ ร่วมต้อนรับนักศึกษาใหม่ มีกิจกรรมให้นักศึกษาได้รับฟังการบรรยาย และได้ร่วมสนุกสี่ฐาน ประกอบด้วย กิจกรรมจิตสาธารณะและรับผิดชอบต่อตนเอง กิจกรรมแสงธรรมส่องทางการศึกษาและไม่พึ่งพายาเสพติด กิจกรรมมีวินัยใฝ่สุจริต ไม่คิดโกง และกิจกรรมการขับขี่ปลอดภัยใส่ใจวินัยจราจรและวินัยนักศึกษา วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก จัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนงศักดิ์ยาทะเล ผู้อำนวยการสำนักงานบริหาร พร้อมด้วยผู้บริหารและคณาจารย์ ร่วมต้อนรับนักศึกษาใหม่ กิจกรรมมีการแนะนำหน่วยงานที่ให้บริการด้านต่างๆ แก่นักศึกษา อาทิ การให้บริการด้านวิชาการ ด้านกิจการนักศึกษา ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ การบรรยายแรงบันดาลใจสู่ผู้ประกอบการใหม่ และการบรรยายสร้างพลังใจเติมหัวใจให้เข้มแข็ง มีนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และระดับปริญญาตรี จากคณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร คณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด คน วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก ประชุมติดตามและประเมินผลการดำเนินงานวิจัยและนวัตกรรมของอาจารย์และนักวิจัย ร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนา การนำเสนอแผนงานทุนวิจัยพื้นฐานปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และโครงการใต้ร่มพระบารมีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมความเข้าใจและสนับสนุนกระบวนการวิจัยในระดับพื้นที่ ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัย วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รองศาสตราจารย์วิเชษฐ์ทิพย์ประเสริฐ รักษาราชการแทนอธิการบดี พร้อมคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ลงพื้นที่ตากเพื่อติดตามตัวชี้วัดตามยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย ด้านการจัดการเรียนการสอน ด้านงานวิจัยและงานบริการวิชาการ โดยผู้อำนวยการสำนักงานบริหาร และผู้เกี่ยวข้องได้รายงานผลดำเนินงานตามตัวชี้วัด ชี้แจงประเด็นการตรวจสอบและประเมินผลการบริหารและผลการดำเนินงาน ประเด็นต่างๆ ตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการตรวจสอบ และประเมินผลภาคราชการ จากนั้นรักษาราชการแทนอธิการบดี พร้อมคณะเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการ ห้องเรียน และอุปกรณ์การเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก ให้กำลังใจบุคลากรห้องปฏิบัติการ แล้วรับฟังการรายงานหรือข้อเสนอแนะ เพื่อจะได้นำไปพิจารณาจัดหาครุภัณฑ์ หรือปรับปรุงห้องปฏิบัติการให้ทันสมัย เพื่อให้นักศึกษาได้ใช้งานและเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก ในฐานะศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน จัดกิจกรรมฝึกอบรมการเป็นผู้ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน สาขาพนักงานแผนกบริการอาหาร และเครื่องดื่มในธุรกิจโรงแรมและภัตตาคาร ระดับหนึ่ง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนงศักดิ์ยาทะเล ผู้อำนวยการสำนักงานบริหาร เป็นประธานเปิดกิจกรรม กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อให้ผู้ทดสอบ ได้ทราบหลักเกณฑ์ วิธีการ และทำหน้าที่ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ให้แก่ผู้เข้ารับการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน โดยการทดสอบความรู้ ความสามารถและทัศนคติในการทำงานของผู้ประกอบอาชีพ ตามเกณฑ์ที่กำหนดในมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก นำนักศึกษาร่วมกิจกรรม Kick Off ประกาศจังหวัดตาก กำหนดมาตรการองค์กรสถานที่ราชการ เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดตาก โดยนายชูชีพพงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานเปิดกิจกรรม โดยกำหนดมาตรการเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของบุคลากร และเจ้าหน้าที่ของรัฐ รวมถึงสถานศึกษา ให้ถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ลดการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินของบุคลากร เจ้าหน้าที่และเยาวชน วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก จัดกิจกรรมต้อนรับนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นักศึกษาเคลื่อนขบวนไปยังศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนงศักดิ์ยาทะเล ผู้อำนวยการสำนักงานบริหาร ประธานในพิธีจุดธูปเทียนถวายเครื่องราชสักการะ กล่าวถวายราชสดุดีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จากนั้นผู้บริหารบุคลากรและนักศึกษาใหม่ ร่วมกันถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอย่างพร้อมเพรียงกัน เพื่อความเป็นสิริมงคลและสร้างขวัญกำลังใจ ให้นักศึกษาใหม่ได้เริ่มต้นชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย และมีความภาคภูมิใจในสถาบัน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก จัดพิธีบายศรีสู่ขวัญนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนงศักดิ์ยาทะเล ผู้อำนวยการสำนักงานบริหาร ประธานในพิธีกล่าวต้อนรับนักศึกษาใหม่ มีคณะผู้บริหารคณาจารย์และนักศึกษารุ่นพี่ เข้าร่วมกิจกรรม พิธีเริ่มต้นด้วยขบวนอัญเชิญตรามหาวิทยาลัย ตามด้วยการแสดงชุดฟ้อนเทียน ขบวนอัญเชิญเครื่องบายศรี การแสดงชุดรำบายศรี เพื่อสร้างความประทับใจและต้อนรับนักศึกษาใหม่ จากนั้นจึงเข้าสู่ช่วงพิธีบายศรีสู่ขวัญอันศักดิ์สิทธิ์ โดยมีพราหมณ์เป็นผู้นำประกอบพิธี และเชิญขวัญเพื่อความเป็นสิริมงคล